ข้อ 55 โปรตอนในเครื่องเร่งอนุภาคเกิดขึ้น เร่งจากจุดนิ่งจนมีความเร็ว2คูณ10กำลัง7เมตรต่อวินาที ในเวลา 10กำลังลบ4วินาทีให้หาความเร่งเฉลี่ยของโปรตอน ความเร็วท้ายคือ2คูณ10กำลัง7เมตรต่อวินาที ความเร็วต้นก็คือ0เพราะโจทย์บอกว่าเคลื่อนที่จากจุดนิ่ง เวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง ก็คือ 10กำลังลบ4วินาที ดังนั้นความเร่งเฉลี่ย ก็มีค่าเท่ากับเดลต้า v หารด้วยเดลต้า t ก็เท่ากับ v ลบ u ส่วนด้วยเดลต้า t เท่ากับ 2.0 คูณ 10กำลัง7ลบ0เมตร per sec หารด้วยเดลต้า t ก็คือ 10กำลังลบ4วินาทีงั้นเราจะเห็นว่าความเร่งจะมีค่าเท่ากับกำลังลบ4ย้ายขึ้นไปกลายเป็นกำลังบวกความเร่งก็จะมีค่าเท่ากับ 2.0 คูณ 10กำลัง 11 เมตร per sec square นะครับ